ครับท่านผู้ชม วิถีผู้เฒ่า พาพี่น้องมาชมทุ่งนา และก็ลำห้วย ในลำห้วยนี่ก็เป็นที่ทำมาหากิน ของพี่น้องชาวบ้านแข่และก็ชาวพี่น้องทางหัวขัวทางตำบลหนองเอียน เพราะฉะนั้นก็มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมทุ่งนาในหน้าฝน เพราะว่าช่วงนี้ต้นข้าวกำลังเขียวขจี แล้วก็จะพามาเบิ่งวิถีชีวิตของผู้เฒ่าในชนบทบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องครับ นี่ก็จะมาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวหญ้าเอาไปเลี้ยงงัว ถึงแม้ว่าสิเป็นผู้สูงอายุแล้ว เพิ่นก็ยังต่อสู้กับชีวิตนี่ละ เพราะว่าคนชาวนาเฮานี่บ่มีเงินเดือน อาศัยเบี้ยผู้สูงอายุก็ตามอายุนั่นล่ะพี่น้องครับ อายุ 60 เพิ่นก็ให้แค่ 600 ขึ้นไปเป็นขั้นบันไดจนไปฮอดพันพุ้นล่ะ ก็ไผอายุยืนก็ได้ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องไปชม เพิ่นกำลังเกี่ยวหญ้าไปเลี้ยงงัวครับ
มื้อนี้มาอยู่ท่งดอนทรงเปือย ตำบลหนองเอียน อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าตัดหญ้ากันพุ้นน่ะ โอ้ เพิ่นตัดไอ้ต้นข้าวเนาะอันน่ะ พอแล้วบ่เกี่ยวหญ้าน่ะ โอ้ เลี้ยงงัวหลายแท้บ่
โอ้ย ตัวเดียว
ตัวเดียว เอ้า อยู่ทางอ้วนแหละงัวเนาะ โอ้ ตรงนั้นเพิ่นตัดใบข้าวเนาะ ยังบ่ได้เวลา ได้หลายแล้วบ่เกี่ยวหญ้าน่ะ โอ้ย ต้นข้าวก็งามๆ เนาะ โอ้ ต้นนี้ก็แม่นบ่ของเจ้าน่ะ โอ้ อันนี้ใส่ข้าวหยัง ข้าวเหนียวเตี้ย เนาะ <laughs> บ่ได้ลุกไปใสเนาะ ใส่วิธีนี้เอาเลย โอ้ สลาดเฮ็ดเนาะเจ้าก็ดี
ไปบ่ได้ดอก มันได้มีแต่แม่ยายลาบนี่
เออ แม่ยายลาบหลาย เพิ่นเกี่ยวหญ้าให้งัว งัวมีจักโตก็
มีสองโต
สองตัว พอดีเลี้ยงเนาะ บ่นั่น บ่ลำบากปานใด บ่ยากปานใด สองโต ท่งกว้างอีหลีเนาะแถวนี้ บรรยากาศดีดี ลมโชย ตรงนั้นก็สิเป็นบ้านน้อยสงเปือย นู่นเด้ บ่เห็นบ้านเพิ่นดอก เห็นแต่คอกงัว เออ บ้านก็มีอยู่ มีแต่ต้นไม้บัง ห้วยตรงนี้เขาเอิ้นห้วยหยังเกาะ ห้วยร่องบ่ โอ้ ห้วยร่องขึ้นมาฮอดพี้เนาะ ห้วยร่องหนองเอี่ยน ซุ้มนี่สิเป็นข้าวเหนียวบ่คุณป้า
แม่น
ข้างซ้ายข้างขวานี่กะ
ข้างขวานี่เป็นข้าวเจ้านี่
โอ้ ข้าวเจ้า
ข้างซ้ายนี่ตั้งแต่นี่ไปลงพุ้นนะข้าวเหนียว
โอ้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่สิหญ้าหลายเนาะ
แม่น
เขาเอาหญ้ามาให้พร้อม <laughs> เขาเอาเม็ดพันธุ์หญ้ามาให้พร้อม ข้าวเหนียวนะ
เขาให้ผสมกันโลดเขาว่า
<laughs> ซุมเจ้าสิบ่ <laughs> ซุมเจ้าสิอันได้เฮ็ดเวียกแน่
อันแบบว่าเขาบ่ให้อยู่ซื่อ
ๆ ดำนาแล้วก็ให้มาลกหญ้า
ดำนาแล้วมาให้ลกหญ้า
<laughs>
มันหนักบ่ได้ลก
เออ มันก็หาเวลายากคือกันได้เนาะ มันหลายเวียก หลายเวียกหลายอัน
หลายเวียกหลายอัน
ข้าวเจ้านี่สมางามแท้นี่นะ
อันนี้ข้าวเจ้า
งามงามเนาะ
ข้าวหอมมะลิ
หอมมะลิ 105 ทุ่งกว้างมากอยู่แถวตรงนี้นะ ตรงนั้นนะเขาอันรับจ้างตัดใบข้าวเนาะ
เออ เขาเจ้า
นาไผเลยแถวน่ะ มีสามคนพุ้นน่ะตัดใบข้าวอยู่ คันบ่ตัดมันก็บ่งามเนาะ ข้าวอะ เออ หญ้ามันหลาย หญ้ามันหลาย ตัดก็ เออ มันก็ดูดีขึ้น เออ
พุ้นล่ะวันที่ 9 ที่ 10 พุ้นล่ะมันว่า มันบ่ว่างเอาดอกแล้วบ่ทันได้ตัดให้มันว่าสิมาตัดให้ดอก ต้องข้าวมันว่า
คักคักคัก ข้าวไอ้นี่ ข้าวหอมมะลินี่งามเนาะ สมงามฮะ ผู้หว่านก็หว่านได้ดีขนาดเลย <laughs> หว่านได้พอดีพอดีเนี่ยนะ
สองมื้อพู้น
บ่
สองไฮ่สามไฮ่
โอ้
ก็หยังสิ ข่อยหว่านเอาแต่งายเช้า
เออ
งายแลงข่อยเซาเมื่อย มันฮ้อนโพด
ข้าวน่ะซื้อเอาบ่นี่นะ
เขาบอก ข่อยซื้อพันธุ์ 2 ปีคืนหลัง ปีนี้ปีที่
โอ้ ซื้อได้ 2 ปีแล้ว เพิ่นก็ยังใส่อันเก่า เออ บางก็มันยังคือเก่ามันอยู่
ปีนี้บ่เปลี่ยน ปีหน้าสิเปลี่ยน
ปีหน้าเปลี่ยนใหม่
ปีหน้าเปลี่ยนใหม่
มีความเพียรขนาดเนาะ
แม่ไม่ยาลาบ
เออ
ตำมือ
มีกะซ่างมันดอก ให้มันปนกันไปนั่นล่ะ งัวมันก็กินอยู่ ไม้ยาลาบอ่อนน่ะ
กินอยู่ มันหนักตำปากมันได้ไงเอ้ย
อีตนมันเนาะ อีตนงัว โอ้ พักแล้วอันนี้ ชมบรรยากาศทุ่งนาอันเวิ้งว้าง โอ้ ของตาเติน จ้า เพิ่นบ่ได้ซื้อ จำ เพิ่นจำ น้าเอ้ยหลาบ บ่แล้ว เพิ่นสำบายแล้ว นี่เพิ่นนั่งเกี่ยวหญ้า อ้าว เกี่ยวหญ้าให้งัว บรรยากาศทุ่งทางนี้นะ ลมโชย อากาศเย็นสบาย มีแดดมั่ง มีบดมั่ง เบิ่งท่าคือสิบ่ตกดอกฝนมานี่